สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็พบกันอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่พลเมืองนะคะ หน่วยการเรียนรู้รักเมืองไทยนะคะ อ้าวครูผู้สอนก็คนเดิมครูปัทมาเท้าพานะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันว่า เมืองไทยของเรามีอะไรบ้างนะคะ ความเป็นไทยแรกนะคะ ที่ใครใครเห็นก็รู้ว่าคือเราคือคนไทยก็คือธงชาติไทยนะคะธงชาติไทยเรา มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าธงไตรรงค์มีลักษณะเป็นธง ลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จะมีสีหลักทั้งหมดกี่สีคะ3สีก็คือสีแดง สีขาวและสีน้ำเงินนะคะ ซึ่ง ความหมายสำคัญของธงไตรรงค์ก็จะหมายถึงสถาบันหลักทั้ง3ของประเทศไทย ก็ได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่ง ชาติก็คือสีแดง ส่วนศาสนาคือสีขาว และพระมหากษัตริย์ก็คือสีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ พระมหากษัตริย์ไทยของเรานะคะ ในรัชกาลปัจจุบันนะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน ของประเทศไทยนะคะ แห่งราชวงศ์จักรีนะคะ ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยของเราเนี่ยคำว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนะผู้เป็นพระประมุขของประเทศนะคะ มีหน้าที่ ปกครองประชาชนพลเมืองในประเทศ นั้นๆให้อยู่ดีมีสุขตามกฎหมายตามครรลองคองธรรมนะคะ จารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาตินั้นๆ เช่น ประเทศไทย นะคะ เราก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทรงเป็นพระประมุขนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในราชวงศ์จักรีนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าราชอาณาจักรไทย เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดิมมีชื่อว่าสยามนะคะ ที่ต่างชาติจะเรียกว่าสยามเมืองยิ้มนั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็น4ภาคนะคะ และก็มีจังหวัดทั้งหมด 77 จังหวัดนะคะ ประเทศไทยเราแบ่งออกเป็น4ภาคก็จะมีเริ่มจากภาคเหนือนะคะภาคเหนือ ไล่ต่อมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็ลงมาก็จะเป็นภาคกลางนะคะสุดท้ายก็จะเป็นภาคใต้ซึ่งภาคใต้ของเราเนี่ยจะติดทะเลนะคะ หรือเขาเรียกว่ามหาสมุทรซึ่งฝั่งภาคใต้ ทางด้านทิศตะวันออกนะคะจะติดกับทะเลอ่าวไทยหรือมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะส่วนภาคตะวันตกนะคะด้านทิศตะวันตกนะคะจะติดกับมหาสมุทรอินเดียหรือที่เราเรียกทะเลอันดามันนั่นเองนะคะ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของไทยเราก็คืออาหารไทยนะคะอาหารไทยเป็น อาหารประจำของประเทศไทยมีการสั่งสมและถ่ายทอดออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยเรานะคะถือได้ว่าอาหารไทย เป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญ อย่างยิ่งนะคะต่างชาติจะรู้จักนะคะอย่างเช่นส้มตำผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะว่าต่างชาติจะ รู้จัก อาหารไทยจากเมนูอาหารหลายๆอย่างอย่างเช่นอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ เช่น ต้มยำกุ้ง ไม่ว่าคนต่างชาติหรือคนไทยเราก็ชอบอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีรสชาติที่แซ่บแล้วก็อร่อยมากนะคะต่อไปผัดไทยนะคะผัดไทย คนต่างชาตินี่พอได้ชิมนี่ร้องว้าวนะคะเพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะคะสุดท้าย น้ำพริกปลาทูนะคะน้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิปลาทูอันนี้ คนต่างชาติก็เริ่มก็ชอบนะคะ แต่เขาจะไม่ชอบรสที่เผ็ดจัดจ้านแบบคนไทยเรานะคะนี่ก็จะเป็นอาหารที่ บ่งบอกว่าถ้าได้ ตรงไหนที่มีอาหารพวกนี้ขายแสดงว่าเป็นคนไทยขายนะคะ ต่อไปดอกไม้ประจำชาตินักเรียนเห็นนักเรียนทราบไหมว่านี่คือดอกอะไร และจากต้นอะไร ก็คือดอกราชพฤกษ์นะคะมีสีเหลืองนะคะสีเหลืองดอกลักษณะดอกออกดอกเป็นช่อนะคะ เมื่อเบ่งบานแล้วจะให้ความรู้สึกอบอุ่นถ้าถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติยศศักดิ์ศรีซึ่งชาวไทยหลายคนเนี่ยรู้จักกันดีในนามของดอกคูณนะคะ แต่เราเรียกให้ ตามรากศัพท์หรือของนั้นก็คือดอกราชพฤกษ์นะคะแต่ถ้าชาวภาษาชาวบ้านก็คือดอกคูณนะคะจะมีฝักยาวๆเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำเมื่อแก่จัดนะคะโดยมีความเชื่อว่าสีเหลืองอร่ามของดอกราชพฤกษ์เนี่ย คือสีของพระพุทธศาสนานะคะและก็ความรุ่งโรจน์นะคะและยังรวม ทั้งเป็นสัญลักษณ์แห่งความ สามัคคีปรองดองของคนในชาติอีกด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ทั่วไปตามถนนนะคะ ทางหลวงบางทีเขาปลูกไว้บนเกาะกลางถนนนะคะ ให้ความร่มเงาเพราะว่ามันเป็นไม้ยืนต้นนะคะลูกนะ จะออกดอกในช่วงของฤดูร้อนนะคะ อีกหนึ่งความเป็นไทยก็คือประเพณีไทยนะคะประเพณีไทยคือความประพฤติที่สืบต่อกันมานะคะจนเป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่ นะคะในหมู่คณะ เป็นนิสัยสังคมซึ่งเกิดขึ้นนะคะจากการที่ต้องเอาอย่างบุคคลอื่นๆที่อยู่รอบๆตน หากจะกล่าวถึงประเพณีไทยก็หมายถึง นิสัยสังคมของคนไทย ซึ่งได้รับมรดกตกทอดมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะแล้วก็มองเห็นได้ในทุกภาคของประเพณีไทยนะคะครูก็จะมีตัวอย่างประเพณีไทยให้ดูดังต่อไปนี้นะคะ ประเพณีแรกเลยประเพณีไทยประเพณีแรกเลยก็คือประเพณียี่เป็งนะคะหรือลอยประทีปนั่นเองนะคะซึ่งงานประเพณี ประเพณีนี้เป็นประเพณีพื้นบ้านนะคะจะจัดในวันเพ็ญเดือน 12 ของชาวล้านนา จังหวัดเชียงใหม่นะคะมีความเชื่อ ในการปล่อยโคมลอยซึ่งทำด้วยกระดาษสาติดบนโครงไม้ไผ่แล้วจุดตะเกียงไฟไว้ตรงกลางอย่างที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะ ตะเกียงไฟ นะคะจะมีตะเกียงไฟอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันเกิดไอความร้อนนะคะแล้วก็จะพาโคมลอยขึ้นไปในอากาศนะคะ ถือว่าเป็นการปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกและก็เรื่องร้ายๆต่างๆนะคะให้พ้นผ่าน จากตัวของผู้ปล่อยไปนะคะ ประเพณีไทยต่อมาก็คือประเพณีเล่นผีตาโขนนะคะเป็นประเพณีที่ชาวด่านซ้ายจังหวัดเลยถือปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ผู้ที่สวมบทบาทเป็นผีตาโขนจะต้องสวมหน้ากากที่น่าเกลียดน่ากลัวนะคะ แต่มีสีสันสวยงามนะคะซึ่งหน้ากากนี้จะทำจากหวดนะคะหวดนึ่งข้าวเหนียวหวดที่มันมีลักษณะเป็นกระชอมทรงกรวยนะลูกนะคะ แล้วก็แต่งการแต่งกายก็จะเป็นเสื้อผ้าสีสันสดใสนะคะ ออกเดินร่วมขบวนไปกับขบวนแห่งานบุญนะคะ ซึ่งจะจัด แห่ไปออกไปกับงานบุญที่วัดโพนชัย อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนั่นเองค่ะ ประเพณีอันต่อมานะคะ อันนี้ เราทุกคนรู้จักถ้าเห็นภาพก็คือประเพณีลอยกระทงนะคะ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะคะ เริ่มปฏิบัตินะคะ แต่ก็จะเป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นนะคะ ว่าปฏิบัติเพื่ออะไรอย่างเช่นทำเพื่อความเคารพและขอบคุณแม่น้ำนะคะ เพื่ออำนวยประโยชน์นะคะ ต่างๆให้แก่เราก็คือแก่การดำเนินชีวิตของมนุษย์เรานะคะ แล้วก็รวมทั้งเป็นการขอขมา น้ำหรือพระแม่คงคาที่มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์หรือทำความเสียหายให้แก่น้ำหรือพระแม่คงคา เช่นการทิ้ง สิ่งปฏิกูลลงใน แม่น้ำนะคะ หรือลอยเพื่อสะเดาะเคราะห์ ลอยเอาความทุกข์ความโศก ให้มันลอยไปกับแม่น้ำนะคะ ประเพณีสุดท้ายก็คือประเพณีรดน้ำดำหัว นะคะ ส่วนใหญ่ประเพณีนี้เราจะจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ ประเพณีรดน้ำดำหัว วันที่ 15 เมษายน หรือที่เราเรียกว่าวันสงกรานต์นะคะ ทำเพื่อแสดงความเคารพต่อ ผู้มีพระคุณเช่นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะ และเป็นการขอขมาลาโทษ ที่ผู้น้อยอาจจะเป็นเคยล่วงเกินผู้ใหญ่นะคะ อย่าง โดยที่ ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้หรือตั้งใจก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถทำ ใช้ประเพณีนี้ในการขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราพลั้งเผลอไปได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการขอพรด้วย เป็นการขอพรเพิ่มความสิริมงคลให้กับตัวเราเอง จากผู้ใหญ่นะคะ โอเคนะ หลังจากที่ นักเรียนได้ ศึกษาคลิปที่คุณครูอธิบายให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เป็นแบบฝึก ให้ทำลงในสมุดนะคะ สมุดงานสังคมเราทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อแรกก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องของ ต้นคลิปเลยก็คือเรื่องของธงไทย ธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทย ที่มีชื่อเดิมว่า นะคะ แล้วก็ความหมายของสี ความหมายของสีในธงนะคะ มีความหมายแต่ละสีมีความหมายอะไรบ้างนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ภาคนะคะ และมีจังหวัดทั้งหมดกี่จังหวัดนะคะให้นักเรียนเติมคิดลอกแล้วก็เติมไปเลยนะคะ 3จากประเพณีที่ครูพูดมานะคะ ยกตัวอย่างให้4ประเพณีเอาแค่4ประเพณีที่ครูยกตัวอย่างให้เมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนชอบประเพณีใดมากที่สุดเขียนลงมานะคะ เพราะอะไรถึงชอบนะคะ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ให้ในสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนจะ จากกันไป ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เหมือนเดิมรักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันในสภาวะการปกติเมื่อเปิดเทอมแล้วนะคะ คุณครูก็ ขอ ลาเพียงเท่านี้นะคะ รักทุกคนบาย สวัสดีค่ะ